สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนดึกนะพี่น้องครับ ตอนกลางคืนนะครับ เอาภาพไปชมบรรยากาศนะครับ ยามกลางคืนด้วยกันพี่น้อง ยามดึกนะครับ ขอบคุณนะครับ ไฟโชว์นะครับ หลอดไฟโชว์หน้าบ้านนะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ขอบคุณเจ๊ใจเด้อครับ แต่ว่าคือมีหลอดติดหลอดบ่ติดละเจ๊ แสงบ่พอหรือจังใดครับ คือตากแดด คือแดดออกอยู่ คือบ่มีแสงครับ หลอดติดหลอดบ่ติด บางแลงก็ติดหลายหลอดอยู่ครับ แต่ว่าตกดึกมา แสงบ่พอบ่ แสงบ่ติดนะครับผม เอาขอบคุณ จังใดก็ขอบคุณเจ๊เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะ เพิ่นว่าหน้าบ้านมันโล่งบ่มีไฟ เพิ่นเลยส่งหลอดไฟโซลาร์เซลล์มาให้พี่น้องได้ถ่ายให้เบิ่ง เจ๊ มันมีหลอดติดกับหลอดบ่ติด หรือจังใด แสงมันบ่พอบ่ แสงแดดคือหมดมื้ออยู่มื้อนี้นะครับ บางหัวค่ำก็ติดเกือบสุดหลอดอยู่ครับ แต่ว่าดึกมาแสงบ่พอบ่ท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ ตอนค่ำคืน ยามค่ำคืนนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบดีนะครับ บ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ แม่นครศรีนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ จังไปชมนำกัน เลขวิ่งก็ถือว่าเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ แม่เพิ่นให้ชุดบนชุดล่างมาเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้แม่เพิ่นย้ำว่าแม่มั่นใจเด้อบ่าวเฒ่านะครับ เอาครับ เพิ่นเน้นตัวใดมา จังไปชมนำกันบรรยากาศนะครับ ครับ ก็ดอกไม้นี่ก็ได้มาจากมาดามนะครับ มาดามเพิ่นให้มา ขอบคุณมาดามนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ดอกไม้เพิ่นเพาะแน่นะครับ เพิ่นซื้อมาแน่นะครับ เพิ่นก็แบ่งมาให้นะครับ ครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะหามาเพิ่มเติมพี่น้องครับ ก็จะจัดใส่ด้านข้างนำแน่เนาะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่านี่เจ๊ใจ หลอดไฟคือบ่ติดเนาะเจ๊ใจเนาะท่านผู้ชม ไฟมันบ่พอครับ อันนี้บ่ติดเด้ เป็นไฟโชว์เพิ่นส่งมาให้นะครับ จากเจ๊ใจครับ ไฟโซลาร์เซลล์นี่ครับ ติดอยู่ดวงเดียวเนี่ย แต่ว่าบางแลงอะติดอยู่นะครับ ติดอยู่แค่ดวงเดียว <laughs> เอา คือบ่ติดท่านผู้ชม โซลาร์เซลล์ไฟโชว์ เจ๊เพิ่นว่าหน้าบ้าน หน้าบ้านบ่มีไฟกัน ส่งมาให้ก็เลยติดให้เจ๊เพิ่นนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆนะครับ ไฟบ่พอหรือจังใด แสงบ่พอ เอาไปฟังนำกันท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ แม่กรเลขดังวังสามหมอ จังใดแม่กรถ้าได้ฟังคลิปนี้ โทรไปรับสายบ่าวเฒ่าในเด้อครับเด้อนะครับ เอฟซีเพิ่นถ่านะครับว่าได้บ่งวดนี้เลขดังวังสามหมอหรือจังใดนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ 53 ตรงๆนะครับ บ่าวเฒ่าติดต่อเพิ่นอยู่ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อ อีกมื้อสองมื้อบ่าวเฒ่าก็จะย้ำตัวเลขบ่าวเฒ่าให้ครับ กับจากนครพนมเจ๊ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ครับ พามาชมบรรยากาศยามคืน แล้วมาฟ้ามาเบิ่งหลอดไฟโซลาร์เซลล์พี่น้อง หลอดนั้นบ่ติด หลอดนี่ติดนะครับ สองหลอดนี่บ่ติดเด้อเจเด้อ เป็นจังได๋ ไฟบ่พอบ่ แดดคือแดดดีอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาครับ เข้าไปฟังนำกันนะครับว่าแม่นครศรีนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ แม่เพิ่นให้เน้นชุดใดมา บรรยากาศก็จะเงียบแน่ นี่ครับ ท่านใดสนใจไฟนะครับ สนใจไฟโซลาร์เซลล์นี่ครับ ติดต่อเจ๊สมใจได้นะครับ มีปลั๊กไฟ มีสุอย่างนะครับเนาะ โทรไปสอบถามเจ๊เพิ่นได้นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ทุกอย่าง ไฟโชว์นะครับ เป็นพวกเกี่ยวกับไฟ โทรไปสอบถามเจ๊เพิ่นได้ เดี๋ยวไปฟังนำกัน ไปเบิ่งนำกันครับ แม่นครศรีครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาเบิ่งนะครับ ตัวเลขของแม่นครศรีนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 แม่เพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่าแล้วท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่ง วิ่งบนตัวเดียวนะครับ และก็วิ่งล่างตัวเดียว งวดนี้แม่เพิ่นย้ำกับบ่าวเฒ่าย้ำคักนะครับ เพิ่นว่ามั่นใจได้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ แม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งชุดที่แม่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าทางไลน์นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวเลขให้เอฟซีแฟนคลับทางช่องก่อนนะครับ แม่นครศรีนะครับผม งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เจเพิ่นส่งมาให้ ครับ เจใจ จังไดตอนหัวค่ำตอนมืดมันก็ติดอยู่ที่พี่น้อง แต่ว่าดึกๆมาไฟมันบ่พอหรือจังไดนะครับ มันก็ดับลง มันเป็นไฟโชว์ ไฟอาจจะบ่ค่อยสว่างเด้อเจนะครับ หรือจังไดไฟมันบ่พอบ่เจนะครับ ก็ขอบคุณเจเพิ่นนะครับ ก็เลยเพิ่นว่าติดหน้าบ้าน ก็บ่าวเฒ่าก็เลยให้ช่างมาติดนะครับ เอา แม่เพิ่นให้มานะครับ งวดนี้แม่นครศรี เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงให้เบิ่งตัวเลขครับ แม่เพิ่นส่งมาให้นี่ วิ่งบนวิ่ง 7 นะครับ วิ่งบนวิ่ง 7 นะครับผม ชุด 3 ตัว แม่เพิ่นให้มาสามหางนะครับ ชุด 3 ตัวมีสามหาง 917 917 นะครับ ที่แม่เพิ่นส่งมาให้ 427 ครับ แล้วก็ 437 ครับ ชุด 2 ตัว ชุด 2 ตัวมีสี่คู่นะครับท่านผู้ชมครับ ชุด 2 ตัวมีสี่คู่นะครับ ก็จะมี 27 นะครับ มี 17 นะครับ 17 27 นะครับ 17 27 37 67 ครับ มีอยู่สี่คู่นะครับผม ชุดที่แม่เพิ่นเน้นให้นะ วิ่งบนวิ่ง 7 นะครับ สามตัวก็จะเป็น 917 427 437 ชุดเน้นนะครับ 17 27 กับ 37 นะครับ ชุดเน้นก็จะประมาณนี้ของแม่นครศรีนะครับ เด่นที่ 7 บน ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง วิ่งล่าง ครับ วิ่งล่างวิ่ง 4 เม็ดเดียว บน 7 เม็ดเดียว ล่าง 4 เม็ดเดียวครับ 42 43 46 สามคู่นะครับผม ชุดที่แม่เพิ่นส่งมาให้มีแค่นี้นะครับ แม่นครศรีครับ สามคู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งตัวเลขนำกัน แล้วก็ชุดที่แม่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เนาะครับ ก็พ้อกันตอนค่ำคือเก่าเนาะครับ ถ่ายบรรยากาศบ้านเฮาให้เบิ่งนะครับผม ติดไฟแล้ว <laughs> บ่แจ้งเด้อเจเด้อ มันเป็นจั่งใดหลอดไฟเนาะครับ หลอดไฟ ไฟโซลาร์เซลล์ของเจใจ เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นเห็นว่าหน้าบ้านมืดนะครับ ก็ติดให้เจเพิ่นแล้ว แต่ว่าติดตั้งแต่มื้อวานเนาะครับ นึกว่ามื้อนี้แสงออกมันจะคล้ายๆว่าหยังครับผม โซลาร์เซลล์ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะครับ นึกว่ามื้อนี้แจ้ง แต่ว่าก็บ่แจ้ง เอาเนาะครับ มาเบิ่งตัวเลขของแม่นครศรีนำกันครับผม ครับ ชุดที่แม่ส่งมาให้นะครับ แม่นครศรี นี่ครับผม บนวิ่ง 7 นะครับ สองตัวบน 27 27 37 67 17 นะครับ สามตัวบน ครับ สามตัวบนของแม่มีนะครับ 917 427 437 นะครับ ล่างวิ่ง 4 42 43 46 นะครับท่านผู้ชม เอาบ่าวเฒ่าเขียนชุดใหญ่ๆให้นะครับพี่น้อง แจ้งบ่ ไอ้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ แม่นครศรีพี่น้อง นี่ครับ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ วิ่งบนล่างครับ ตัวเดียวเด้อครับ บนแม่ว่างวดนี้ 7 มานะครับ เน้นที่ 7 นี่ครับ เน้นที่ 7 นะครับ 917 427 437 นะครับ สองตัวมี 17 27 37 67 เน้น 17 27 37 ท่านผู้ชมนะครับ เน้นตัวชุดที่แม่เพิ่นจับ 3 ตัวให้ ล่างวิ่ง 4 นะครับ 43 46 แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ แม่นครศรีนะครับ ก็เดินดีที่พี่น้อง เลขวิ่งแม่ก็ถือว่าน้อยคู่น้อยชุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้ 4 มาแรงเลยพี่น้องเด้อ บางอาจารย์บางเซียนก็เด่น 4 บนนะครับ เลขที่มาแรงก็คือ 17 นะครับ 17 มาแรงนะครับ หลายสำนักหลายเซียนก็มาที่ 17 นะครับ ชุดบนแม่ก็มี 17 27 37 67 ชุดล่าง 42 43 46 เท่านั้น แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม แม่นครศรีส่งมาให้บ่าวเฒ่าด่วนท่านผู้ชมครับผม แคปหน้าจอครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็มาด่วนๆ นะครับ แม่นครศรีครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ครับ บ่าวเฒ่าก็เอาตัวเลขของแม่ลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ลองนะครับ ไปเทียบกับสำนักอื่นนะครับเนาะ กับถูกใจบ่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าเลขติด 7 นี่ก็งามเนาะครับ ถ้าติด 7 นี่บ่าวเฒ่าชอบอยู่คือ 57 57 75 กับ 17 71 ตัวที่แม่เพิ่นเน้นของแม่นครศรี แต่ว่า 4 นี่ครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าเป็นคนบ่ชอบ 4 ว่ามันมายากเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็มาหลายเซียนหลายอาจารย์หลายสำนักเด่น 4 มา แต่ว่าส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวที่บ่าวเฒ่าวิเคราะห์นะครับ แต่ว่างวดนี้ถ้าบ่าวเฒ่ามักเลขเด่นเลขติดเด้อพี่น้อง กับเลขเด่นเลขติดที่บ่าวเฒ่าชอบคือมี 6 มี 7 มี 8 นะครับ หามาจับใส่เลย มี 6 มี 7 มี 8 จะชอบคือบ่าวเฒ่าบ่นะครับ เป็นเลขติดนะครับ ถ้าสูตรเลขติดของบ่าวเฒ่าจะมี 6 มี 7 มี 8 นะครับ งวดนี้จะตรงกับแม่นครศรีคือ 7 ชุด 7 บนนะครับ แม่ให้มา 17 27 37 67 นะครับ ถ้าเลขติดบ่าวเฒ่างวดนี้คือชอบอยู่ 3 ตัว 6 7 8 แต่ว่าเลขติดนี่จะเน้นล่างด้วยของบ่าวเฒ่านะครับ ชุด 3 ตัวนี้จะเน้นล่าง ถ้าเลขติดของบ่าวเฒ่าครับ แต่ว่าของแม่เพิ่นล่างจะเด่น 4 42 43 46 เนาะครับ ของแม่กรรอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะสรุปตัวเลขของบ่าวเฒ่านำพี่น้องนะครับเนาะ แล้วก็จะพาไปฟังจากเจ๊ลอตเตอรี่ว่านครพนมเพิ่นโทรมาย้ำตัวไหนชุดไหนเลขเด่นเพิ่นเนาะครับเนาะ เอฟซีถามเข้ามาอยู่ครับ ก็จังรอของแม่กร รอของพี่นัทชัยภูมินะครับ พี่นัทชัยภูมิก็รอกันเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งบน 3 นะครับ ที่เพิ่นบอกลูกศิษย์ในบ้านเนาะครับ เพิ่นให้มา 603 บ่ งวดที่แล้วเนาะครับ เลขวิ่งมันก็แม่นอยู่ งวดนี้รอก่อนนะครับ ของพี่นัทชัยภูมินะครับ อันนี้บ่าวเฒ่าก็ลงของแม่นครศรีนะครับ ให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เพิ่นเน้น 7 นะครับ มักอยู่ครับเลขเด่น 7 นี่นะครับ 75 บ่ท่านผู้ชม 75 57 บ่นะครับ หรือของแม่เพิ่น 17 27 37 67 นะครับ เอา ก็ลงให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ถ้าชอบเลขวิ่งนะครับ วิ่งบน 7 นะครับ วิ่งล่าง 4 นะครับ ถ้าเลขติดของบ่าวเฒ่าพี่น้อง เลขติด 6 7 8 เลขติดจะเน้นล่างเด้อพี่น้องเด้อ ของเลขติดของบ่าวเฒ่านะครับ งวดนี้คือมักมี 6 มี 7 มี 8 ครับ ชอบล่างนะครับ ถ้าติดล่างหาตัวมาติดได้เลยนะครับ 6 นี่ก็ 61 60 นะครับ 7 71 75 8 กับ 81 85 ไปจั่งซั้นนะครับเนาะ ถ้าชุดของบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาครับ ก็ของแม่นครศรีนะครับ เพิ่นเด่นบนมาเด่น 7 เด่นล่างมาเด่น 4 นะครับ 17 27 37 67 นะครับ ชุดบนเพิ่น สามตัว 917 427 437 นะครับ ชุดล่าง 42 43 46 นะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน พบกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ